หากใครทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ เวลาวันหยุดก็แสนจะน้อยนิด แต่ก็อยากพักสมองผ่อนคลายกับบรรยากาศต้นไม้แม่น้ำลำคลอง ความเป็นอยู่ที่สวยงามแบบดั้งเดิมแล้วก็สาวเอ็นแนะนำตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ตลาดน้ำที่นี่ไม่ธรรมดา เพราะชาวบ้านในชุมชนกับสำนักงานเขต ร่วมกันชุบวิถีชีวิตแบบโบราณ ให้ฟื้นคืนกลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวค้าขาย สร้างรายได้ให้กับคนตลิ่งชัน เช่นเดียวกันกับในสมัยอยุธยาที่คลองชักพระ บริเวณปากคลองระมาดแห่งนี้ เคยมีตลาดน้ำที่ชาวสวนริมคลอง ทั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างพายเรือกันมาขายอาหาร ผลไม้โบราณหน้าตาแปลกๆหลายชนิดก็มีให้ลิ้มลองกัน อย่างมะม่วงพรามเกสรหรือพรามขายเมียนี้ ก็อร่อยสมกับที่มาของชื่อ เพราะขนาดพรามยังยอมขายเมีย มาลิ้มลองรสชาติของมะม่วงเลย ลูกเล็กนิดเดียวแต่หวานจนน้ำตาลต้องเรียกพี่ค่ะ
หวานค่ะ
ส่วนเรื่องราคาเห็นลูกโตๆน่าทานปลอดสารพิษนี้ก็ไม่แพงนะคะ เม็ดบัวสดๆนี่ไม่ใช่ทานเล่นเอาอร่อยมันอย่างเดียว เพราะเจ้าสมุนไพรพื้นบ้าน อุดมไปด้วยวิตามิน A C E แถมยังมีเกลือแร่ฟอสฟอรัส มีสรรพคุณในการบำรุงสมอง บำรุงประสาท แล้วก็เป็นยาบำรุงเลือดอีกด้วย เดินเพลินอีกหน่อยก็จะเจอกับคุณลุงกำลังทำข้าวเกรียบปากหม้อ ปรุงกันสดๆให้หอมชื่นใจ ลูกค้าก็สามารถดูได้ทุกขั้นตอน เช่นเดียวกับบ้าบิ่นร้านนี้พิถีพิถันตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ มะพร้าวของเขานี่อ่อนแล้วก็หอมนุ่มละมุนลิ้นสุดๆค่ะ ปิดท้ายขนมของว่างกันอีกนิดกับไอติมหลอด ที่อดใจรอนิดเดียวก็ได้อร่อยชื่นใจแล้ว สาวเอยังอยู่ในส่วนของตลาดร่ม ยังไม่ถึงในส่วนของเรือนแพเลยค่ะ ชักจะอิ่มแล้วนะคะ มาถึงก็ประทับใจกับฝูงปลาขนาดใหญ่ที่นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารและชมความน่ารักได้ หรือใครจะเลือกปล่อยสัตว์น้ำเพื่อความสบายใจที่นี่ก็มีค่ะ อาหารที่นี่ปรุงกันบนเรือเลยได้บรรยากาศตลาดน้ำแท้ๆ กลิ่นหอมโชยมาแต่ไกลสำหรับหมูสเต๊ะ ย่างบนเตาถ่านร้อนๆ ติดๆกันมีของทานเล่นอีกอย่าง คือหมี่กรอบแม่เล็กค่ะ พี่เขากำลังคลุกเคล้าน้ำปรุงรสกับหมี่กรอบอยู่เลย นอกจากกลิ่นจะหอมหวนชวนน้ำลายไหลแล้ว รสชาติก็อร่อยหวานอมเปรี้ยวสดชื่น แอบถามเคล็ดลับค่ะ เขาบอกว่าต้องใช้ส้มซ่า แบบนี้นี่เองหมี่กรอบแม่เล็ก จึงเป็นของฝากขึ้นชื่อของตลาดน้ำตลิ่งชัน ที่ใครไปใครมาก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือเป็นของฝาก มาถึงอาหารทะเลรสแซ่บครบครันทั้งกุ้งหอยปูปลานำมาย่างกันสดๆ ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าของอร่อยพวกนี้ราคาย่อมเยามากๆ อย่างปลาช่อนเผาเกลือตัวโตๆเนื้อนุ่มหอมหวานที่เห็นอยู่นี้ แค่ตัวละ 170 บาทค่ะ เสิร์ฟพร้อมผักสดและน้ำจิ้มรสเด็ด สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ราคาสบายกระเป๋าแถมยังเป็นธรรมด้วย เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนไทยหรือฝรั่งก็ขายราคาเดียวกันหมดค่ะ บรรยากาศริมน้ำนี่บอกเลยนะคะว่ามันช่างสดชื่น ปลอดโปร่งโล่งสบาย สาวเอแอบอิจฉาคนที่มีบ้านอยู่ที่นี่เลยค่ะ ระหว่างทางนักท่องเที่ยวก็ทักทายโบกไม้โบกมือ หรืออันนี้จะตกปลาดีคะ น่าสนุกสุดๆเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆหนุ่มๆกลุ่มนี้เขามันกันมาก กับหลากหลายลีลากระโดดน้ำ ยอมรับเลยค่ะ มาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชัน สนุกผ่อนคลายสบายอารมณ์จริงๆ อย่าลืมนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเลิกษ์มาเที่ยวที่ตลาดน้ำตลิ่งชันกันได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ อุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพตลาดเช้ากับสาวเอวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ